ค่ะสวัสดีค่ะน้องเคยอาบน้ำให้น้องค่ะ
ค่ะ กับพี่แพงกับน้องแพลงก์ตอนนะ พี่เฟิร์นได้อะไร น้องชื่ออะไร
กุ้งหญิง
ไหนดูหน้าน้องกุ้งกิ้งหน่อย โอ้โห น้องกุ้งกิ้งจะอาบน้ำแล้วนะคะ อากาศร้อนค่ะ
ต้องหัวมัน
อ๋อแพลงก์ตอนอาบน้ำให้จอนนี่แล้วนะคะ น้องจอนนี่นะคะ ไม่มีผม โอ้โห อาบน้ำให้น้อง น้องร้อน โห เย็นสดชื่นดีไหม ทำไมน้องไม่มีสบู่ล่ะครับ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีสบู่
เฮ้ยต้นอะไรอ่ะ
อ่ะลองถูให้น้องเนี่ย น้องตัวน้องติดอะไรเนี่ย แพลงก์ตอนเอาน้องไปติดอะไรมา
แม่เอาชาบูสิชาบูมา
โอ้บอเป็นอย่างหรอกอาอาบอาบอาบไม่ต้องถูสบู่ก็ได้ ถูออก
แต่มันเปื่อนนะนี่
ว่าเปื้อนดอกเอาพอแล้วแพลงก์ตอนเสร็จแล้ว เอาน้องไปทาแป้งเร็วๆ เดี๋ยวแม่เอาแป้งให้
มันเปื่อนนี่
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ไง
มันล้างไม่ออกแพลงก์ตอนเอาสีอะไรไปทามัน ไปที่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 น้องกุ้งกิ่งอาบด้วย โอ้โหทำไมเอาเอาน้องหัวทิ่มอย่างนี้ล่ะ อุ้มน้องดีๆหน่อยสิ โอเค อ่าพี่เฟิร์นให้อาบให้น้องกุ้งกิ่งด้วย อ่าพี่แพลงก์ตอนออกก่อนครับ ไปเอาน้องไปเช็ดตัว เสร็จแล้วครับ ไป อ่า ต่อไปน้องกุ้งกิ่ง น้องจอนนี่ไปแล้ว จอนนี่รอก่อน รอก่อน อ่ากุ้งกิ่งอาบน้ำล้างตรงไหนบ้าง อันเนี้ยพี่เฟิร์นอาบน้ำให้น้องกุ้งกิ่งนะคะ โอ้โห ล้างปากสระผม โอเค เสร็จแล้วค่ะเอาน้องไปเช็ดตัวนะคะ ปิดน้ำ ไป ไปเอาน้องไปเช็ดตัว